โอเคครับท่านนายกเป็นไงตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะ back home แล้ว มีอะไรที่อยากจะเปิดเผย อยากจะบอกเล่าประสบการณ์ให้กับ น้องๆที่อยู่ทางเมืองไทยท่านนายกฝากครับเชิญครับ
คือจริงๆแล้วในตัวกับผมเองเนี่ยไปหลายแห่งหลายประเทศในเอเชียนี่เกือบจะแทบจะหมดนะ
ครับ
แล้วก็แต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันเรื่องของวัฒนธรรมประเพณี และท้องถิ่นของเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ คมนาคมเรามาที่นี่เราจะแปลกหูแปลกตาก็คือเรื่องของการ พี่น้องชาว เวียดนามนี่โดยเฉพาะ โฮจิมินห์ซิตี้เนี่ยเขาจะ
ครับ
ใช้จักรยานยนต์มากเป็นพิเศษทำให้ถนนนี่คับแคบ วิถีชีวิตความเป็นอยู่แล้วที่ดูเขาแล้วนะครับเขาก็อยู่แบบเรียบง่าย ค่าครองชีพก็ไม่ต่างกับประเทศไทยเราก็สูง ของใช้ ของกินไม่ว่าเรื่องของสินค้าเสื้อผ้าอะไรก็รู้สึกแฟชั่นก็ธรรมดาธรรมดา ว่าเราก็ไม่ค่อยได้ไป ที่พักที่โรงแรมนี้ก็มีห้างสรรพสินค้าที่เดินดูอยู่ก็ กำลังซื้อจะค่อนข้างจะน้อยแล้วก็อย่างยิ่งเนี่ยเข้าใจว่าที่นี่นะ การซื้อไม่ว่ารถยนต์ก็ดีรถจักรยานยนต์ก็ดีนะครับหรือว่าอุปกรณ์ของเครื่องไฟฟ้าเนี่ยเขาจะไม่มีการ
ครับ
เช่าซื้อเหมือนบ้านเรา
อ๋อไม่มีเช่าซื้อ
ไม่มีเช่าซื้อเพราะนั้นแล้ว กำลังซื้อนั้นจะไม่ค่อยไหว เพราะว่าคนที่มีรายได้ต่ำเขาจะต้องเก็บหอมรอมริบเก็บเงินแล้วก็
อ๋อ
สามารถที่จะจัดซื้อได้ไม่ว่ารถจักรยานยนต์ก็ดีเพราะนั้นพาหนะที่เท่าที่ดูแล้วรถยนต์จะน้อยรถเมล์ก็บางตา จะมีรถใช้ส่วนตัวหรือรถของโรงแรมหรือว่าผู้เมียจะกินเท่านั้นเองนี่คือซีกหนึ่งของเวียดนามใต้ในอดีต
อ่าใช่
โฮจิมินห์ซิตี้ส่วนถ้าไปดูทางหลายปีก่อนผมไปทาง เวียดนามเหนือ
ครับ
อันนั้นก็จะแตกต่างจากที่นี่วิถีชีวิตจะแตกต่างที่นี่ เขาอาจจะอยู่แบบสมถะกว่านะครับทางเวียดนามเหนือแต่ว่าตรงเวียดนามกลางนี่อย่างเช่นเว
ครับ
หรือดานังนั้น
ครับ
เขาจะรู้สึกจะพัฒนาเจริญคนที่นั่นเศรษฐกิจจะดีเพราะเป็นท่าเรือ
โอ้
แล้วก็เป็นเส้นทางของด้านคมนาคมในอนาคตที่เราบอกว่าเราจะมีเส้นทางโลจิสติกเราจะผ่านอินโดจีนนี่จะไปลงที่นี่
ครับ จะเป็นประตูออก ลงที่กลาง
เวก็จะเป็นเส้นทางหนึ่งซึ่งจะขนถ่ายสินค้า
อ๋อ
ของอินโดจีนหรือว่าไปสู่ยุโรปไปอะไรได้นะก็คือเราจะตัดเส้นทางไปทางนี้นะค่อนข้างจะ เป็นมุมมองที่หลายๆคนบอกว่าทางเวนี่แล้วก็ดานังนั้นจะเจริญ
มองกัน จะเหมาะที่สุด
ในเวียดนามกลาง ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นเวียดนามใต้เดิมนะครับซึ่งทางโฮจิมินห์ซิตี้นะครับคือว่าความเป็นอยู่อะไรต่างๆก็ไม่แตกต่างจากบ้านเราครับไม่แตกต่าง
มีอะไรที่เป็นอุทาหรณ์ที่พอจะมองเอาไปปรับใช้กับบ้านเราบ้างไหมครับ
ปรับใช้กับบ้านเราเหรอก็ดูว่า ความฟุ่มเฟือยมันเขาประหยัดหรือเปล่าแต่ก็ดูเรื่องรถยนต์เรื่องอะไรนี่เขาไม่มีแต่เขามีจักรยาน จะมีจักรยานยนต์ถ้าเป็นส่วนมากจักรยานยนต์ก็ถือว่าไม่ฟุ่มเฟือยพาหนะที่สำคัญ จากเดิมทีที่ใช้จักรยานเดี๋ยวนี้ต้องมาจักรยาน เพราะฉะนั้นเรียนว่า ในโฮจิมินห์ซิตี้นี่ แทบจะไม่เห็นแม้กระทั่งสามล้อ มันจะมีสามล้อปั่นนั่งได้แค่คนเดียว
ครับ
นอกจากนั้นสามล้อเครื่องก็ไม่มีไม่เหมือนบ้านเรา
ครับ
เพราะเหตุนี้จะมีสามล้อเครื่องเรียกว่าส กายแล็บ เรียกว่าสกายแล็บ
ครับ
ที่เราจะบ้านเรามีที่นี่ไม่มีจะต่างกันครับ
อืม แล้ว ทัศนคติเท่าที่ท่านอาจารย์ได้สัมผัสคนที่นี่เขามองยังไงกับคนไทยยังไงบ้างครับ มีรู้สึกโดยความรู้สึก
ถ้าจะมามองเขาก็เพิ่งเริ่มเปิดประเทศในช่วงนี้นะครับเขาเปิดประเทศของเขานี่ก็คือเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยว
ครับ